คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากัน เช่นเคยครับรายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณวันชัย คุณวนิดาสุขาวรากรและครอบครัวสร้างกุศลอุทิศให้กับนสสิริสุดาสุขาวรากร ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณวันชัยสุขาวรากรและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณวันชัยสุขาวรากรและครอบครัวทุกคนและให้นสสิริสุดาสุขาวรากร จงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวาสนาพระปัญญา รับเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยสมาชิกผู้ร่วมบุญ ทุกท่านนะครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณวาสนาพระปัญญาและสมาชิกผู้ร่วมบุญทุกท่านครับสำหรับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
สามอาทิตย์นะน่าอัศจรรย์ เออพอครบเดือนไปตรวจเฮ้ยมึงทำไมหายเร็วจังวะ <laughs> เออหายเร็ว นะอ้าวตกลงไม่เย็นมาโฆษณาหมออีก
อ่าตกลงสิบข้อนี้ เราจะเอามาวิเคราะห์วิจัยกันนะครับ กระบวนการสำเร็จ นะเราเริ่มตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเลยนะฮะ กระบวนการสำเร็จเป็นทานมัย คือบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน นะสำเร็จเป็นบุญด้วยการบริจาคทานนะ สำเร็จเป็นบุญด้วยการบริจาคทานนะครับ ระยะแรกเอาสูตรเดิมนะฮะเอามาวัด เรียกว่าบุพเจตนา นะฮะ ประสบกับอารมณ์ นั่นคือบุพเจตนานะประสบกับอารมณ์ที่เป็นบุญ อาจจะเจอพระแล้วเกิดศรัทธา นะหรือเจอเหตุการณ์ที่ควรจะเกิดศรัทธาขึ้น เรียกกันว่าประสบกับอารมณ์ที่เป็นกุศลนะครับ นะ ประการที่สองเกิดความต้องการต้องการจะบริจาคต้องการจะให้ต้องการจะช่วยเหลือนี่คือของการให้ทานนะฮะ เกิดความต้องการ ลองระดับความทุกท่านมีอยู่แล้วในใจ ต้องประสบกับอารมณ์ก่อน อารมณ์ใดที่ทำให้เราคิดจะทำบุญอารมณ์ใดที่คิดจะทำถ้าทำให้เราต้องคิดบริจาคอารมณ์ใดที่คิดต้องการที่จะทำให้เราต้องช่วยเหลือช่วยประถมคำจุนอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะเป็นอารมณ์ในส่วนของทานมัย นั่นคือเกิดความต้องการช่วยเหลือ ต้องการทำบุญต้องการจะสร้างต้องการจะบริจาคนะ ประการที่สองเกิดความต้องการนะฮะ จากนั้นก็สร้างรูปตามความต้องการ สร้างรูปตามความต้องการนะครับ มีคนถามผม อ่า ถามผม ตอนนั้น ผมสร้างโรงเรียนนะฮะ ผมบอกให้ทุกท่านนะฮะ ดูรูปโรงเรียนไว้ นะเนี่ยโรงเรียนนะฮะ ดูรูปโรงเรียนซะก่อน นะ แล้วก็เอาสตางค์ที่เราจะทำบุญเนี่ย ตั้งจิตอธิษฐาน นะขอให้เงินส่วนนี้สำเร็จเป็นโรงเรียน ขอให้เงินส่วนนี้สำเร็จเป็นโรงเรียน เพื่อเป็นศูนย์การศึกษาพระพุทธศาสนา จิตเราสร้างอะไรไว้ฮะ รูปโรงเรียน รูปโรงเรียน ฉะนั้นมัคคะมานพ ทั้งหมดสามสิบสองคน รวมทั้งอมัคคะมานพด้วยบริวารอีกสามสิบสองรวมเป็นสามสิบสามคน ตั้งเจตนาตรงกัน แต่จะทำอะไรมีเจตนาตรงกันนะฮะสร้างศาลาครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตสามสิบสามคน เจตนาตรงกันทั้งสามสิบสามคน
ตั้งจิตให้สำเร็จเป็นศาลาธรรมสภาทั้งสามสิบสามคน พอสิ้นชีวิตไปแล้ว ก็มีศาลาธรรมสภาทั้งสามสิบสามหลัง ท่านทั้งหลาย ฉะนั้นสิ่งสิ่งเดียวเนี่ยทำให้เกิดเป็นมรดกของเราได้เหมือนกันหมดเลยครับ เหมือนกันหมด ฉะนั้นผมจึงสร้างออกแบบขึ้นมาปุ๊บแล้วให้เราดูนะ ทุกคนที่สร้างด้วยกันทางนี้จะมีทิพย์วิมานเหมือนกันหมดเลยฮะ เหมือนกันหมด เพราะอำนาจของ จิตตชรูปสร้างรูปตามที่ต้องการแล้วก็ทำบุญไป สร้างรูปตามที่ต้องการแล้วก็ทำบุญไป ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ในเหตุผลนะฮะเมื่อประสบกับอารมณ์ปุ๊บเกิดความต้องการปุ๊บ ก็สร้างรูปตามความต้องการ ควักสตังค์ขึ้นมา จบ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เงินส่วนนี้จงสำเร็จเป็นโรงเรียน หลับตาเลยเห็นโรงเรียนนะฮะ สำเร็จเป็นโรงเรียน นั่นคือจิตได้สร้างรูปเอาไว้ในใจเรียบร้อยแล้วอันนี้คือมรดกของเรานะครับ มรดกของเรานะฮะ การกรรมมัชรูปนี่แปลว่ารูปที่เกิดจากกรรมนะ เกิดจากกุศลกรรมที่ดี เราสร้างรูปนี้ไว้ แล้วก็ทำบุญ ทำบุญลงไปขณะที่มอบเงินทำบุญและมีผู้รับเงินจากเราแล้วอันนั้นเป็น เป็น มุญจะ มุญจนะเจตนา ลงมือกระทำ ลงมือกระทำก็คือควักเงินนะ ขึ้นมาจก แล้วก็มอบ แล้วก็ถวาย อันนี้เป็นมุญจนะ เจตนา อ่า ลงมือกระทำเสร็จแล้ว ระยะที่สามมอบให้เรียบร้อยแล้ว เป็นอปรเจตนาสำเร็จเป็นบุญด้วยการ ให้ทาน ทำเสร็จแล้ว บุญนี่สำเร็จแล้ว สำเร็จเป็นบุญด้วยการให้ทานแล้ว ลองสำรวจดูนะฮะ เราทำบุญสร้างเหตุให้เกิดโรงเรียน บุญเนี่ยทำบุญเพื่ออะไรกันสร้างเหตุให้เกิดโรงเรียน ทำบุญสร้างโรงเรียนก็คือสร้างเหตุให้เกิดโรงเรียน ตอนนี้โรงเรียนเนี่ยลองดูที่รูปร่างเป็นยังไง ทำบุญสร้างกุฏิ ดูรูปร่างกุฏิทำบุญสร้างศาลาดูรูปร่างศาลา นั่นคืออารมณ์นะ อารมณ์ที่จิตสร้างไว้ ทำบุญอารมณ์ที่จิตสร้างไว้ สร้างไว้เป็นอารมณ์ของจิตใจ ฉะนั้น ท่านทั้งหลายครับ ความสำคัญของการทำบุญ ถ้าเราไม่วิจัยกันออกมา เรายังไม่รู้เลยทำแล้วได้อะไร ไม่รู้เลยทำแล้วได้อะไร มันตรงกันข้าม กับคนที่ด่าเขาขอโทษไอ้หน้าหมา สร้างหมาไว้ในใจ กับสร้างโรงเรียนไว้ในใจ สร้างโรงเรียนไว้ในใจ นิมิตนี้ก็เป็นของเรานะครับ ด่าเขาสร้างนิมิตไว้อะไรอันนั้นก็เป็นของเรานะครับ น่าสงสารคนที่ด่าเก่ง คนที่ชอบด่า น่าอนุโมทนากับคนที่ชอบทำบุญ มีข้อแนะนำอีกเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ ขอให้เราได้รู้ว่าตรงไหนเป็นบุญ สำเร็จเป็นบุญด้วยองค์ประกอบเท่าไหร่ จำได้นะฮะ สำเร็จเป็นบุญด้วยบุพเจตนา ประสบกับอารมณ์ที่ดี นะสำหรับประสบกับอารมณ์ที่ดีเกิดความต้องการอารมณ์เนี้ย ต้องการอารมณ์เนี้ย แล้วก็คิดอยากให้สำเร็จเป็นงี้ตามความต้องการแม้บาทเดียวก็สำเร็จเป็นโรงเรียนนี้ได้สำเร็จเป็นอาคารนี้ได้ครับ สำเร็จขึ้นไปได้ยังไงเพราะจิตนั้นสร้างรูปเอาไว้ในใจด้วยอำนาจของมหากุศล ด้วยอำนาจของมหากุศลครับ นะ อ้าว พอเข้าใจตอนนี้มาพูดถึงเรื่องธัมมะที่เราได้ศึกษา กันมาแล้ว ก็ ไม่แน่ใจว่าท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมรับฟัง และก็อยู่ที่ห้องส่งนี้ อยากจำกันได้ไหม เพราะหัวใจของเรื่องกฎแห่งกรรมนี้ เป็นวิชาการ ผมอยากให้เราท่านทั้งหลายเนี่ย ทั้งจดแล้วก็ทั้งจำนะจดเอาไว้ช่วยความจำ จำเอาไว้ช่วยเข้าใจ และเข้าใจดีแล้วก็เอาไว้ใช้ เพราะความรู้ ที่ได้จากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีประโยชน์อยู่ที่ เอาไว้ใช้ เพราะใช้แล้วก็เกิดประโยชน์ ฉะนั้นที่เราเรียนธัมมะกันนี่ เรียนเอาไว้ใช้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิต เพราะชีวิตของเราทุกทุกคน เลี่ยงพ้นกรรมไปไม่ได้ กรรมมีกฎของตนเอง ที่จะต้องศึกษากันให้เข้าใจ นะ ศึกษากันให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจดีแล้วเราก็สามารถที่จะ เลือก อนาคตของชีวิตเรา ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพราะว่าชีวิตของเรานั้นผมเคยพูดเสมอนะครับ ว่ามีอยู่สองภาค ภาคในอดีตที่เราได้กระทำเอาไว้แล้ว เลี่ยงไม่ได้ ใครจะมาสะเดาะออกยกเลิกหรือติดต่อว่ามีเจ้ากรรมนายเวร อะไรก็ตามนะครับ ไม่สามารถที่จะไป ติดต่อกับใครได้ ไม่สามารถที่จะไปยกเลิกกับใครได้ ไม่สามารถที่จะสะเดาะให้มันหลุดออกไปได้เหมือนโซ่เหมือนตรวนเหมือนกุญแจ เอาออกไม่ได้หรอกครับ นอกจากขอโทษพูดซะตรงๆหลอกลวงกันไปวันหนึ่งวันหนึ่ง เราต้องเชื่อพระพุทธเจ้านะครับท่านผู้ชม เชื่อพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้านั้น เป็นโลกวิทู รู้แจ้งโลก ถึงขนาด บอกกับภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเรือนสองหลัง มีบุรุษผู้ตาดี ยืน เห็นคนจากบ้านนี้ไปสู่เรือนหลังนี้ ฉันใดก็ฉันนั่นแหละ ตถาคต มีปัญญาล่วงจักษุ มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ย่อมเห็นหมู่สัตว์ ออกจากภพนี้ไปสู่ภพนี้ ออกจากภพนี้ไปสู่ภพนี้ฉันใดก็ฉันนั่นแหละ ใครล่ะครับ ที่จะเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของหมู่สัตว์ทั้งหลาย ย้ายจากสุคติไปสู่ทุคติ ย้ายจากสุคติ ย้ายจากทุคติไปสู่สุคติ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่เห็นได้ และผู้ที่สะเดาะเคราะห์สะเดาะกรรมแก้กรรม นายกเลิกกรรมอวดว่าเป็นผู้วิเศษ ว่าติดต่อเจ้ากรรมนายเวรได้ ทั้งๆที่ตัวท่านเองก็ไม่สามารถจะพ้นกฎแห่งกรรมได้ นี่แหละครับ เราจึงต้องอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้า เอาไว้ช่วยชีวิตเรา มีปัญญา ช่วยชีวิตของเราได้ มีความรู้ถูกมีความเข้าใจถูกซะ ใครก็โกหกเราไม่ได้ หลอกลวงเราไม่ได้ นอกจากเราโกหกตัวเอง <laughs> และก็หลอกลวงตัวเองเพราะเชื่อมั่นในตัวเองก็ทั้งไม่เชื่อมั่นคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละครับ ฉะนั้น การศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรม ผมอยากให้เราท่านทั้งหลายได้มองเห็นความสำคัญ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งบน เมื่อไรจะจบสักทีนึง <laughs> นะ เอ่อพูดซ้ำแล้วก็ซ้ำอีกนะฮะ อ่า มี ก็อยากให้เราท่านทั้งหลายได้มองเห็นความสำคัญไว้ก่อน เราเรียนนี่ไม่ได้เอาไปสอบที่ไหนหรอกนะครับ เราไม่มีการสอบ ไม่มีการรับประกาศนียบัตรปริญญาบัตรไม่มีนะฮะ และที่เขาแจกปริญญาบัตรเขาก็ไม่ให้เราเรียนหรอกวิชากฎแห่งกรรม <laughs> เขาเอาออกนะเขาไม่ได้ให้เราเรียน ฉะนั้นเราจะเรียนเรื่องวิชากฎแห่งกรรมนี่ ต้องใจเย็นๆนะฮะ ต้องใจเย็นๆวิเคราะห์แล้วอีกวิเคราะห์อีก วิจัยแล้ววิจัยอีกนะ ต้องเข้าถึงเหตุผล ส่วนมากแล้วเราไม่เข้าถึงเหตุ และก็ไม่เข้าถึงผล ดีไม่ดีไม่รู้ว่าเหตุคืออะไร ผลคืออะไรด้วยซ้ำไป ขณะรู้แต่เพียงว่า ลูกบ้านโน้น อยู่ๆก็ตายไปแล้ว ยังไม่ทันเป็นสาวเป็นแซ่เลยยังอยู่วัยรุ่น <laughs> ตายไปซะแล้ว และตายแบบชนิดที่เรียกกันว่าไม่มีโรค อยู่ๆก็หลับแล้วก็ไปเลย ลูกบ้านโน้นอีก ถูกรถชน ลูกบ้านโน้นอีก สารพัดเป็น คนบ้านโน้นคนบ้านนี้เราเห็นนะฮะ เห็น เห็นความเป็นไปของบุคคลทั้งหลาย นะ และเห็นคนโน้นรวยขึ้นรวยขึ้น ทั้งๆที่ตั้งโรงงานฆ่าสัตว์ ยิ่งฆ่าก็ยิ่งรวย เห็นบ้านโน้นก็รวยขึ้นรวยขึ้น เพราะว่าไปคดไปโกงเขามาใครก็ตามไม่ได้ไล่ไม่ทัน เห็นบ้านโน้นรวยขึ้นรวยขึ้นทั้งๆที่เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ กลับมาก็บ้านไฟไหม้ ลูกถูกรถชน อะไรสารพัด อานั้นเราไม่รู้เหตุไม่รู้ผล ค่ะเราก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป แต่ถ้าเราเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ เราก็จะรู้เหตุ แล้วก็รู้ผล ฉะนั้นผมพูดอยู่เสมอนะครับท่านผู้ชม เราต้องทำความเข้าใจเสียก่อน ว่าเหตุเนี่ยคืออะไร ต้องรู้จักเหตุก่อน เหตุคือสิ่งที่ทำให้เกิดผลอ้าว และผลนะ ผลก็คือสิ่งที่เกิดจากเหตุ ถ้าเราเข้าใจสองส่วนนี้นะฮะ เราสามารถ แยกแยะได้ว่าส่วนไหนเป็นเหตุ ส่วนไหนเป็นผล ผลมีความหมายอีกทางหนึ่ง คือความปรากฏ ความปรากฏทางหู ทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายแล้วก็ทางใจ อันนั้นคือผล นะใช้คำว่าความปรากฏ และความปรากฏทางทวารทั้งหก แล้วเราก็แยกไม่ออกเหมือนกัน ว่าความปรากฏนี่มันเป็นเหตุหรือเป็นผลแต่รู้เห็นมากะตา ฟังมากะหู รู้แต่ไม่รู้ว่าอันนี้มันเหตุหรือว่ามันเป็นผล เพราะฉะนั้น เรื่องกฎแห่งกรรมนี่ ก็ต้องบอกกันให้เข้าใจซะก่อน ถ้าเราไม่รู้จักเหตุไม่รู้จักผล เราก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาตัดสิน ความปรากฏที่เราเห็น ที่เราได้ยิน แต่ถ้าเรามีหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า มีคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ เราก็สามารถที่จะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่อยู่ในใจมาตัดสินได้ อย่างผมเนี่ยขอยกตัวเองหน่อย ผมมีคำสอนพระเจ้าอยู่ในใจ พอเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นผมก็ กัมมุนาวัตติโลโก จำได้ใช่ไหมฮะ จำได้ แต่เราก็ต้องรู้นะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คำแปลนะฮะ กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทำไมจึงเป็นไปตามกรรมเราก็ไม่รู้ ต้องเรียน นะฮะต้องเรียนจึงจะรู้ว่า ต้องเป็นไปตามกรรม ทำกรรมไว้อย่างไรก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้น นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า นะหว่านพืชไว้อย่างไรก็ได้รับผลอย่างนั้น ซึ่งเป็นคาถาที่พระพุทธเจ้า แสดงเป็นภาษิตไว้ คล้องจองดีมากว่ายาทิสังวะปเตพีชัง ตาทิสังละพะเตผะลัง กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง หว่านพืชไว้อย่างไร ได้รับผลอย่างนั้น ทำกรรมดีได้รับผลของกรรมดี ทำกรรมชั่วก็ต้องได้รับผลของกรรมชั่ว กรรมดีหรือกรรมชั่วอยู่ที่การกระทำ และตัวให้เกิดการกระทำเราเรียนแล้วใช่ไหมฮะ เจตนา พระพุทธเจ้าให้หลักเอาไว้ด้วย ว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละเป็นตัวกรรม นี่หลักนะฮะ หลัก ที่เราจำเป็นจะต้อง ท่องไว้ให้ขึ้นใจ จำให้ได้ จำด้วยเข้าใจด้วย แล้วเอามาใส่ไว้ในใจด้วย นะจด จดใช้อะไรฮะ กระดาษดินสอหรือปากกาก็ได้นะจดจำใช้อะไรฮะ เออสัญญาท่านผู้ชมบอกไม่รู้เหมือนกันจำใช้อะไร สัญญา ฉะนั้นเวลาที่เขา กู้ยืมเงินหรือมีข้อผูกพันกันป้องกันลืมเขาใช้อะไรฮะ สัญญา หนังสือสัญญา ฉะนั้นสัญญาเนี่ยช่วยความจำ นะ ช่วยความจำ ฉะนั้นก็ จดใช้กระดาษปากกาสัญญาใช้สัญญาความจำใช้สัญญา ช่วยความจำ และความจำก็จะช่วย ให้เข้าใจ ถ้าเราจำได้แล้วเอามาคิดพิจารณาบ่อยๆเราก็ได้ รู้เหตุรู้ผล ตามที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนมา นั่นคือความเข้าใจ เมื่อเข้าใจว่าส่วนนี้เป็นเหตุส่วนนี้เป็นผล มันพิจารณาบ่อยๆพอเหตุการณ์เกิดขึ้นรู้เหตุรู้ผลทันที นั่นแหละ คือคนมีปัญญา และปัญญาระดับนี้เรียกว่า กรรมสกตาปัญญา ผมจึงไม่เห็นด้วยไง จึงไม่เห็นด้วยกับพจนานุกรม ปัญญา
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณวันชัยสุขถาวรากรและครอบครัวสร้างกุศลอุทิศให้กับนสสิริสุดาสุขถาวรากร ก็ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้ แล้วก็ในคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวาสนาพระปัญญาและสมาชิกผู้ร่วมบุญทุกท่านครับอ้าวก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณวันชัยสุขถาวรากรและครอบครัวพร้อมด้วยนสสิริสุดาสุขถาวรากรและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย